ตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ยแบบไหนจะดีกว่าสำหรับคนเป็นครูเดินไปอีกฝั่งของห้องเรียนด้วยก้าวขายาวๆหรือว่าตัวเตี้ยต้อหม้อยิ่งกว่าคนแคระมาดูคำตอบในวิดีโอใหม่ของเรากันเลยดีกว่า การเปิดเทอมก็เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่เราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างขอแนะนำอาจารย์คนใหม่ของเรานี่คืออาจารย์แคนดิสโอ้โหตัวสูงขนาดนี้เธอน่าจะเป็นนางแบบนะจะมาสอนหนังสือกันทำไมกันล่ะและนี่ก็คืออาจารย์เพนนีเอาอยู่ที่ไหนละเนี่ยอาจารย์แคนดิสเห็นเพื่อนร่วมงานของคุณไหมครับฉันอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ที่ด้านล่างนี่ไงอ้าวสวัสดีครับและนี่ก็คืออาจารย์เพนนีต้อนรับอาจารย์ทั้งสองคนอย่างดีด้วยนะแล้วก็ห้ามจ้องด้วยแต่นักศึกษาอดใจไม่ได้หรอกพวกเขาตกใจในความแตกต่างของอาจารย์ เราไม่ได้เห็นยักษ์กับภูตแคระกันทุกๆวันสักหน่อยนี่ ชั่วโมงเรียนแรกกับอาจารย์ตัวจิ๋วนั่นน่าตื่นเต้นมากๆนักศึกษาสงสัยว่าพวกเขาจะชอบเธอหรือเปล่าแต่ก็ดูเหมือนว่าอาจารย์จะมาสายและนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีพวกเด็กๆน่ะไม่อายที่จะพูดคุยเม้ามอยกันในห้องเรียนหรอกเฮ้นี่ตั้งใจฟังกันหน่อยทุกๆคนโอ้โหนักศึกษาไม่ได้สังเกตเห็นว่าอาจารย์เพนนีได้เดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วว้าวซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตของเธอประสบการณ์สอนจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ลูกบอลออกกำลังกายอย่างนั้นเหรอไงมาลอยอยู่ตรงกลางอากาศแบบนี้ล่ะ นักศึกษาเริ่มสงสัยซะแล้วสิการสอนไปกระเด้งไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อาจารย์เพนนีก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการสอนนักศึกษาของเธอให้ดีที่สุดทุกๆคนก็ตั้งอกตั้งใจฟังกันอย่างมากก็จะให้พวกเขาไม่มองเธอกระเด้งกระดึงกระดึงได้ยังไงกันล่ะ ต่อไปเป็นวิชาประวัติศาสตร์ของอาจารย์แคนดิสดูเธอสิ ยุคสมัยต่างๆจะต้องเป็นเรื่องที่อาจารย์แคนดิสชอบมากแน่นอน เธอทุ่มเทจิตวิญญาณให้กับการสอน ยังไม่ใช่แค่นั้นนะ เฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะอย่าบอกนะว่านั่นคือน้ำลายนี่อาจารย์ยักษ์ไม่คิดที่จะพูดให้ช้าลงหน่อยเหรอมันไม่ใช่แค่กระเด็นนะแต่สาดโกลมๆเลยล่ะดูท่าทางต้องใช้ร่มมากันซะแล้วล่ะครั้งหน้าเอาเสื้อกันฝนมาเลยดีกว่า อาจารย์ก็เหมือนกับนักศึกษานั่นแหละบางทีพวกเขาก็จำตารางสอนไม่ได้ชั่วโมงต่อไปอาจารย์เพนนีจะต้องไปสอนที่ห้องเรียนไหนนะฉันมองอะไรไม่เห็นเลยใครเป็นคนคิดค้นให้เอาข้อมูลสำคัญไปติดไว้บนประตูสูงริบลิ่วขนาดนั้นโอ้ยอะไรกันเนี่ยนอกจากนักศึกษาจะมองไม่เห็นตัวเธอแล้วพวกเขายังคิดว่าเธอเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกต่างหากเอ้าโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเอาแจ็คเก็ตของเธอออกไปนะ ไม่มีใครได้ยินอาจารย์ตัวจิ๋วเลยสักคนมีเสื้อผ้าพุ่งตรงเข้ามาจากทุกๆทาง ในที่สุดแคนดิสก็มาที่ห้องล็อกเกอร์ ฮัลโหล ใช่ฉันมีสอนอีก2 ชั่วโมง เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นักศึกษาบางคนก็ไม่ค่อยจะฉลาดมากนัก
Hmm.
พวกเขาคิดว่าเธอเป็นที่แขวนเสื้อ นี่มันมากเกินไปแล้วนะ ทำไมพวกเธอถึงไม่เอาเสื้อเนี่ยไปแขวนไว้ที่ที่มันควรจะอยู่ฮะ เฮ้มันแย่มากเลยเนาะเพื่อนร่วมงาน เอ๊ะ มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันดูแปลกๆทะแม่งทะแม่งแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ นักศึกษายังไม่ชินกับชั่วโมงของอาจารย์เพนนี พวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่าอาจารย์จะเข้ามาในห้องเรียนตอนไหน เฮ้ นี่เด็กๆ สนใจอาจารย์หน่อยสิ แต่การจะทำให้นักศึกษาสนใจเป็นความลำบากแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เธอยังต้องอธิบายเนื้อหาให้พวกเขาเข้าใจอีก
Oh.
แล้วก็ต้องเขียนบนกระดาน แต่ว่าอาจารย์ตัวเตี้ยเอื้อมไม่ถึง <laughs> วันนี้พวกเราเรียนไม่ถึงไหนกันแน่ เพนนี่โมโหหงุดหงิด แล้วก็ส่งแบรนดอนออกไปนอกห้อง แล้วเธอก็สอนต่อเมื่อเขาเอาบันไดมา มีใครอยากจะหัวเราะครูอีกหรือเปล่าฮะ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ งั้นตั้งใจฟังนะเด็กๆ อาจารย์แคนดิสไม่มีปัญหาเรื่องการเอื้อมไม่ถึงกระดาน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอสบายไปกว่าอาจารย์เพนนีเลย เธอจะต้องก้มลงเพื่อเขียน
Uh-huh.
อาจารย์คนนี้ช่างสุภาพจริงๆโค้งคำนับกระดานซะต่ำเลย <laughs> เฮ้นี่แต่พวกงี่เง่าทั้งหลาย พวกเธอจะมาแซวอาจารย์แบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็เธอออกมานี่เลยเร็วๆ อาจารย์จับเคอร์ลี่นั่งบนไหล่ของเพื่อน แล้วเธอก็ถือกระดานให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ในที่สุดก็หมดเวลาเรียนละ ท่าทางนักศึกษาจะจดจำชั่วโมงเรียนวิชานี้ไปได้จนวันตายเลยล่ะ ไกลๆก็ไปที่โรงอาหาร นี่คือที่ที่คุณจะได้กินอาหาร และได้เห็นอาจารย์ในบรรยากาศที่ไม่เป็นทางการ อาจารย์ใหญ่จริงจังมาก เขาก็ได้ยืนเลือกอาหารมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว ส่วนอาจารย์เพนนีก็กินแบบไม่ระวัง แต่เพื่อนร่วมงานตัวสูงของเธอจะบอกให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเผลอตัวไปหน่อยนะคะ อาจารย์ตัวจิ๋วรีบเช็ดปากอย่างด่วนจี แล้วก็พบเจอกับปัญหาในทันที อาจารย์เพนนี คุณทำอะไรของคุณน่ะ อยู่ๆก็มาคว้าเสื้อไปเช็ดปากซะงั้น ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ ว้ายตายแล้ว เธอทำผิดอย่างมหันต์เลย คิดว่าชายเสื้อของอาจารย์ใหญ่เป็นผ้าเช็ดปากเนี่ยนะ ตาดีหรือเปล่าฮะ เคาน์เตอร์ขนมหวานคือที่ที่นักศึกษาโปรดปรานมากที่สุด ที่นี่มักจะมีคนเยอะแยะเสมอ แต่อาจารย์แคนดิสไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใคร โอ้โห เธอหยิบได้ทุกๆอย่างที่ต้องการ ก็ต้องแน่นอนละ แขนเธอยาวซะขนาดนั้นอ๋อ
Oh.
นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่เยี่ยมมากจะได้ไม่ต้องถือถาดยังไงล่ะอาจารย์ตัวสูงซะจนนักศึกษามองไม่เห็นว่าเธอกำลังจะกินอาหารหมดแล้วและเธอก็กำลังเดินไปที่ห้องเรียน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยขอให้เจริญอาหารนะจ๊ะแบรนดอนขอบคุณครับอาจารย์เพนนีขอบคุณครับอาจารย์แคนดิสอาจารย์สองคนนี้ช่างต่างกันเหลือเกิน การสอบจะช่วยให้เรียนได้ดีขึ้น เพนนีแจกข้อสอบให้กับนักศึกษา ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยเนี่ยกำลังสนุกอยู่แท้ๆเชียวมีใครชอบทำข้อสอบบ้างล่ะใช่ปะแต่มันก็ไม่ได้แย่มากนักหรอกเพราะว่าอาจารย์ตัวเตี้ยกระติดเดียว ดูเหมือนว่าอาจารย์จะไปแล้วนะทีนี้เราก็โกงได้แล้วเนอะมีทั้งโทรศัพท์โพยโกงหนังสือเรียนเราต้องสอบผ่านฉลุยแน่นอนพวกเขาไม่คาดคิดว่าอาจารย์เพนนีจะโหดกว่ารูปร่างหน้าตาอายายอาจารย์มาทำอะไรตรงนี้ครับไม่นะนี่อาจารย์อยู่ในห้องตลอดเวลาโดยที่ไม่มีใครเห็นอย่างนั้นหรอครับถ้าเกิดว่าพวกเธอไม่อยากจะเรียนอาจารย์ก็จะรอให้พวกเธอมาสอบซ่อมนะแต่ตอนนี้เธอได้ F F ตัวใหญ่เริ่มเทิ่มไปเลยเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่น่าดีใจเอาซะเลยเนาะว่าแต่อาจารย์ยกเกรดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย อาจารย์แคนดิสก็ให้นักเรียนสอบเหมือนกัน สอบอีกแล้วเหรอนี่เราต้องทำสอบกี่ครั้งกันเนี่ยแต่ในห้องนี้มีคนโกงข้อสอบที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ด้วยอุ๊ยอุ๊ยสมุดโน้ตหล่นแน่เราจะหลอกล่อจากสมุดโน้ตเล่มนี้แหละแจ็คก็มีวิธีของเขาเองเขาใส่โพยไว้กับปากกาแต่จะวางใจไม่ได้หรอกอาจารย์แคนดิสเกิดรู้สึกสงสัยขึ้นมาซะงั้นนักศึกษาก็ได้รีบทำลายหลักฐานในทันทีแต่แบรนดอนไม่ใช่คนเจียมเจียมติดสูตรไว้ใต้รองเท้าเหรอเธอนี่เจ๋งมากเลยนะแบรนดอนอ๋อ ไม่ใช่นะครับอาจารย์แคนดิสมันไม่ใช่อย่างที่อาจารย์คิดนะครับเสียใจด้วยนะจ๊ะเธอหลอกอาจารย์ไม่ได้แล้วเอา F ตัวเล็กๆไปสำหรับการโกงที่สุดแสนจะสร้างสรรค์นะแล้วเจอกันตอนสอบซ่อมนะจ๊ะโถโอ้ยวันนี้มันต้องไม่ใช่วันของเขาแน่นอน ใกล้จะได้เวลามอบรางวัลอาจารย์ดีเด่นประจำปีแล้วล่ะและอาจารย์ทุกๆคนจะต้องดูสวยที่สุดแคนดิสกับเพนนีกำลังมองหาชุดที่เหมาะสม สีสันสดไปนี่ก็โป๊เกินไป ชุดนี้ดูเหมือนจะโอเคอยู่นะเอ้าสวัสดีค่ะเพื่อนร่วมงานใส่ชุดเหมือนกันไปร่วมงานเดียวกันเนี่ยนะทำไมเธอถึงไม่มองหาชุดอื่นล่ะเฮ้โชคดีที่ชุดพวกนี้มันไม่พอดีสำหรับอาจารย์ตัวสูงและอาจารย์ตัวเตี้ย มันสั้นเกินไปหน่อยและมันก็ยาวไปสำหรับฉัน ฉันจะต้องไปหาชุดอื่นแล้วล่ะ งานมอบรางวัลก็เป็นไปด้วยดี นักศึกษากำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน อาจารย์ใหญ่ก็ได้ขึ้นมาที่หน้าเวทีเพื่อประกาศรางวัลเขาก็ได้เรียกอาจารย์แคนดิสว้าวชุดของอาจารย์สวยจังเลย
Wow.
อาจารย์เพนนีก็สวยเหมือนกันนะ เธอดู perfect เลยล่ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะเพื่อนร่วมงาน ดอกไม้เป็นสิ่งที่งดงามเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่มีก้านยาวและดูสวยสง่า มันก็เป็นแค่ดอกกุหลาบธรรมดาธรรมดา แต่พออยู่ในมือของอาจารย์เพนนีแล้วมันดูใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ส่วนอาจารย์แคนดิสก็ทำให้ช่อดอกไม้ดูเล็กกระจิ๋วหลิวไปเลย เย้ ได้เวลาที่นักศึกษาจะแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่พวกเธอได้รับรางวัลแล้วล่ะ ใครจะสนกันล่ะว่าอาจารย์จะตัวสูงหรือว่าตัวเตี้ย ขอให้พวกเธอฉลาดก็พอเนาะ ความสูงน่ะเหรอ ไม่ใช่ปัญหาเลย มามาตอนนี้เรามาเต้นกันดีกว่า คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์ตัวสูงหรือว่าอาจารย์ตัวเตี้ยของเราหรือเปล่า อาจารย์คนโปรดของพวกคุณชื่ออะไรกันเหรอ เขียนคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์แบบต่างๆจากช่อง Troom Troom สแลกยังไงล่ะ